เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรี เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณอาร์มเขานำมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้ประมาณสัก ห้าหก ปีละ คือในช่วงที่มันเกิดเรื่องเนี่ย บังเอิญว่า ช่วงนั้นคุณอาร์มเขาเกิดป่วยขึ้นมา คือเขาเนี่ยมีอาการไข้ขึ้นสูงตัวร้อนจี๋เลย ซึ่งมันไม่ธรรมดาละ เขาก็เลยต้องการที่จะไปหาหมอที่โรงพยาบาล ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณอาร์มเขาเลือกที่จะเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับว่ามันคือโรงพยาบาลอะไร เหตุผลที่คุณอาร์มเขาเลือกที่จะเข้ามาพักรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ก็เพราะว่า รุ่นพี่ของเขาเนี่ยเป็นบุรุษพยาบาลอยู่ที่นั่น พูดง่ายๆก็คือคุณอาร์มเนี่ยเขาต้องการรักษาตัวที่ โรงพยาบาลที่คนรู้จักเนี่ยทำงานอยู่ พอคุณอาร์มเขาไปถึงที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วเนี่ย หมอเขาก็ตรวจวินิจฉัยโดยการตรวจเลือด สรุปแล้วก็คือคุณอาร์มเขาเป็นไข้เลือดออก ซึ่งอาการของไข้เลือดออกเนี่ยมันก็อันตรายเนาะ หมอเขาก็เลยให้คุณอาร์มเนี่ยต้องนอนแอดมิทที่โรงพยาบาล ในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณอาร์มเขาก็ถูกส่งตัวไปที่ห้องผู้ป่วย ซึ่งห้องนี้มันก็เป็นห้องผู้ป่วยรวมนะ แต่มันก็จะมีแค่ผู้ชายอย่างเดียว มันจะแยกห้องผู้ชายกับห้องผู้หญิง ตอนที่เข้าไปในห้องเนี่ย มันก็มีคนไข้คนอื่นน่ะนอนเรียงกันอยู่ประมาณสัก สี่ห้า คน ซึ่งเตียงเนี่ยมันก็ไม่ได้มีคนไข้นอนทุกเตียงนะ มันก็จะมีบางเตียงที่ว่างอยู่ คราวนี้ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยลองนึกถึงห้องผู้ป่วยเอานะครับว่า พอเราเดินเปิดประตูเข้ามาเนี่ย มันก็จะมีเตียงสองฝั่งเนาะ มันจะมีเตียงฝั่งซ้ายมือกับเตียงฝั่งขวามือ ตัวคุณอาร์มเนี่ยเขาเลือกที่จะนอนเตียงฝั่งขวามือ เป็นเตียงที่สอง ส่วนเตียงหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีคุณลุงคนหนึ่งนอนอยู่ ส่วนเตียงที่สามเนี่ยว่าง มันจะมีคนไข้อีกทีหนึ่งก็คือเตียงที่สี่ถัดไป คุณอาร์มเขาก็ได้นอนเตียงที่สอง ส่วนฝั่งตรงข้ามตรงปลายเท้าเขาเนี่ยก็เป็นคุณลุงคนหนึ่งนอนอยู่ ซึ่งดูแล้วแกน่าจะเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะ ถ้าจะให้เดาเนี่ยแกน่าจะเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอน เพราะว่า แกมีผ้าก๊อซอะพันเต็มตัวเลย แล้วก็มีเหล็กดามไว้ที่ขา แล้วสายน้ำเกลือแล้วก็สายเลือดเนี่ยระยงระยางเต็มไปหมดเลย คือในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณอาร์มเขาก็ไม่ได้สนใจคนไข้คนอื่นสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า ตัวเขาเนี่ยก็ไข้ขึ้นสูง มึนหัวตัวร้อน แล้วก็ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงสักเท่าไหร่ เขาก็ได้แต่นอนซมอยู่แบบนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยสนใจคนอื่นสักเท่าไหร่ เขาก็นอนซมอยู่บนเตียงเนี่ยประมาณสักคืนสองคืนแรก ไอ้สองคืนแรกเนี่ยก็ผ่านไปมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น คราวนี้พอมาถึงคืนที่สามเนี่ย อาการเขาก็ ค่อยยังชั่วแล้วอาการเริ่มที่จะดีขึ้น พออาการมันดีขึ้นเนี่ยเขาก็อยากที่จะลุกเดินบ้างเพราะว่า เวลาคนเรามันนอนติดเตียงนานๆเนี่ยมันก็จะเมื่อยตัวเนาะมันก็อยากจะลุกจากเตียงเพื่อเดินไปเดินมาขยับขยายบ้าง คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่า ตอนที่คุณอาร์มเขาเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งเนี้ย เขาไม่ได้มีใครเข้ามาเยี่ยมเลยแม้แต่คนเดียวเพราะว่า พ่อแม่ของเขาเนี่ยก็อยู่ที่กรุงเทพกันหมด ที่พวกท่านไม่ได้มาเยี่ยมเนี่ยก็เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วล่ะว่าที่โรงพยาบาลแห่งเนี้ยมันมีรุ่นพี่คุณอาร์มเขาทำงานอยู่ พ่อแม่คุณอาร์มเขาก็เลยไม่ได้เป็นห่วงอะไรแล้วก็ไม่ได้มาเยี่ยม เขาก็คิดว่าเออเดี๋ยวรุ่นพี่คนเนี้ยน่าจะดูแลเองนั่นแหละ แต่ปรากฏว่า ในช่วงนั้นทั้ง สามสี่ วันเนี่ย รุ่นพี่คนนี้เขาก็ติดธุระ คือเขาไปงานศพแม่ยายของเขาที่จังหวัดสิงห์บุรี นั่นมันก็ต้องทำให้เขาเนี่ยต้องหยุดงานไป เท่ากับว่า คุณอาร์มเนี่ยเขาต้องนอนเหงาๆอยู่ที่ โรงพยาบาลแห่งเนี้ยเพียงคนเดียว ไม่มีญาติมาเลยแม้แต่คนเดียว แต่เขาก็ไม่ได้อะไรนะ เพราะตัวเขาเองเนี่ยก็อยู่ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรขนาดนั้น คราวนี้พอคุณอาร์มเขารู้สึกว่าอาการเขาดีขึ้นแล้วเนี่ย เขาก็พยายามมองไปที่เตียงคนไข้ทุกเตียงเลยว่า ดูว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเขาก็เริ่มมองไปทางซ้ายมือเขาก่อนเลย นั่นก็คือคุณลุงที่นอนอยู่เตียงแรก ตอนที่มองไปทางคุณลุงเนี่ย ก็รู้สึกว่า เออคุณลุงคนเนี้ยแกดูเหมือนกับว่า แกไม่ค่อยได้เป็นอะไรหนักสักเท่าไหร่เพราะว่า แกเนี่ยนอนเฉยๆ สายน้ำเกลือก็ไม่มี ไอ้จังหวะที่คุณอาร์มเขามองไปทางคุณลุงเตียงหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นจังหวะเดียวกันที่ คุณลุงคนเนี้ยเขาหันมาสบตาให้พอดี พอคุณลุงแกสบตาปุ๊บ คุณอาร์มเขาก็ยิ้มให้ คุณลุงแกก็ยิ้มกลับมา คราวนี้พอทั้งคู่ยิ้มให้กันเนี่ย มันก็มีบทสนทนาเกิดขึ้นแล้ว ก็คือคุณลุงคนเนี้ยแกถามว่า เออหนุ่มเป็นไงบ้างล่ะเป็นอะไรมา คุณอาร์มเขาก็บอกว่า อ๋อพอดีผมเป็นไข้เลือดออกมาครับ ทรมานมากๆเลยหนาวสั่นตลอดทั้งตัวเลยเนี่ย แต่ว่าตอนเนี้ยดีขึ้นมากแล้วครับ แล้วคุณลุงล่ะเป็นอะไรมา ซึ่งคุณลุงแกเนี่ยก็ไม่ได้ตอบนะว่าแกเป็นอะไรมา แต่แกพูดแค่ว่า ลุงเองเนี่ยนอนที่นี่มาได้ สามสี่ คืนแล้วล่ะ โชคดีแค่ไหนแล้วที่ไม่ตายก็บุญแล้ว ซึ่งตอนนั้นน่ะคุณอามเขาก็ไม่ได้อยากจะถามซ้ำไปนะ ถ้าแกไม่อยากตอบเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ว่าอะไรแก เพราะบางทีคนเรามันเป็นโรคร้ายอะไรบางอย่างเนี่ย คนไข้เขาก็ไม่อยากบอกเนาะว่าเขาเป็นอะไร ซึ่งคุณอามก็ไม่ได้ถามย้ำไป แต่เขาก็ถามต่อไปว่า เอ้า แล้วญาติญาติคุณลุงเนี่ยไม่ได้มาเยี่ยมบ้างเหรอครับ พอดีผมนอนสามคืนเนี่ยผมไม่เห็นญาติคุณลุงเลย คุณลุงแกก็เลยบอกว่า มา ญาติเนี่ยก็มาบ้าง แต่ว่าเขาก็กลับไปกันหมดแล้ว ในตอนนั้นเนี่ยคุณอามเขาก็รู้สึกดีนะ เพราะว่า เออ ต่อไปเนี้ยจะได้ไม่ต้องเหงาละ เพราะว่ามีคุณลุงเตียงหนึ่งเนี่ยคอยอยู่คุยเป็นเพื่อน คราวนี้คุณอามเขาก็หันไปมองทางขวามือ อย่างที่บอกนะว่าขวามือเนี่ยมันจะเป็นเตียงว่าง แล้วก็มันจะมีคนไข้อีกทีหนึ่งก็คือเตียงที่สี่ พอคุณอามเขาหันไปทางขวามือเตียงที่สี่เนี่ย เขาก็เห็นว่าคนไข้เตียงที่สี่เนี่ยมองมาทางคุณอามในลักษณะที่มีท่าทีแปลกๆ ลักษณะเหมือนมองแล้วขมวดคิ้วแบบทำหน้างงๆเหมือนสงสัยอะไรบางอย่างอะ และคุณอามเนี่ยเขาก็สังเกตเห็นเตียงคนเนี้ยเตียงที่สี่เนี่ยมองแบบเนี้ยหลายรอบมากเลย ตั้งแต่ตอนที่พยาบาลเขาเดินเข้ามาตรวจวัดไข้ทำอะไรเสร็จเนี่ย ก็รู้สึกว่าเตียงสี่เนี่ยชอบหันมามองทางคุณอามแล้วก็ทำหน้าแปลกๆอยู่บ่อยๆ ซึ่งพอหันไปแล้วเจอคนไข้ทำหน้าแบบนี้ให้อ่ะ คุณอามเขาก็ไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยเท่าไหร่นะ คราวนี้พอไอ้จังหวะที่เตียงสี่เขาเผลอๆเนี่ย คุณอามเขาก็หันไปคุยกับคุณลุงที่อยู่เตียงหนึ่งว่า ลุง ลุงดูเตียงนั้นดิ เตียงขวามือผมเนี่ย เขาชอบมองผมแปลกๆเนาะ ลุงว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า ลุงแกก็บอกมาว่า เออ ไม่มีอะไรหรอก อย่าไปคิดมาก สงสัยจะเป็นเพราะว่าเอ็งเนี่ยหนุ่มสุดละมั้ง เขาก็เลยมอง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยในห้องที่พักรักษาตัวอยู่ในห้องเนี้ย คนไข้ทุกเตียงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอายุกันแล้ว มีแต่คุณอาร์มนี่แหละที่ยังดูหนุ่มยังแน่นที่สุด คือในตอนนั้นเนี่ยคุณอาร์มเขาก็อ่ะไม่ได้สนใจอะไรก็ปล่อยไป เขาจะมองก็ช่างเขาไม่ได้ว่าอะไร คราวนี้พอมันตกดึก พอตกกลางดึกเนี่ยสักประมาณสักห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนเนี่ย ปรากฏว่าในคืนนั้นคุณอาร์มเขาก็นอนไม่หลับ มันน่าจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้ง สามสี่ วันเนี่ยเขานอนมาเยอะแล้ว เพราะเขานอนทั้งวันเลย พออาการมันเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยนอนไม่หลับ คุณอามเขาก็ได้แต่นอนเซ็งๆอยู่บนเตียงแบบนั้นน่ะ เพราะว่าหันไปเนี่ยคุณลุงเตียงหนึ่งแกก็หลับไปแล้ว ก็ไม่รู้จะคุยกับใคร คราวนี้อยู่ดีๆเนี่ย คุณอาร์มเขาก็ได้ยินเสียงประมาณว่า ฮือ ฮือ บัตร ไอ้บัตร ซึ่งเสียงเนี่ยมันเป็นลักษณะเสียงเหมือนคนคลางแบบ ฮือ ฮือ อย่างเงี้ยนำมาก่อน แล้วก็ตามด้วยเสียงเรียกชื่อว่า บัตร บัตร แบบเนี้ย คุณอาร์มเขาก็ผงกหัวขึ้นมาดูตามต้นเสียงนั้นไป ปรากฏว่าเสียงเนี่ยมันดังมาจากตรงบริเวณปลายเท้าเขา นั่นก็หมายความว่าไอ้เสียงเรียกเนี่ยมันดังมาจากเตียงของคุณลุงที่แกนอนแล้วก็มีสายระยงระยางอยู่อะจำได้ไหมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเขาเนี่ย เสียงเรียกนั้นน่ะมันดังมาจากคุณลุงคนนี้ ลักษณะของแกเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าเหมือนแกจะเพ้อนะ เพราะว่าแกเนี่ยหลับตาแล้วก็พึมพำพึมพำร้องว่าฮือฮือ เรียกชื่อไอ้บัตรไอ้บัตรอยู่แบบเนี้ย คราวนี้พอญาติญาติเขาที่นอนเฝ้าอยู่ข้างนอกเนี่ย พอได้ยินเสียงคุณลุงคนนี้เพ้อขึ้นมา ทางญาติญาติเขาก็รีบวิ่งพากันเข้ามาดู ทางพยาบาลก็พากันเข้ามาดูด้วย แต่พอดูแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็ปกติไม่ได้มีอะไร พยาบาลเขาก็บอกกับญาติๆว่า เนี่ยอาการแบบนี้ก็ปกตินะไม่ได้มีอะไรคนไข้เขาแค่เพ้อเฉยๆสรุปแล้วในคืนนั้นก็ผ่านไป พอเช้าวันรุ่งขึ้นมาเนี่ย คุณหมอเขาก็มาทำการถ่ายเลือดให้กับคุณอามตามปกตินั่นแหละ เพราะว่าคนเป็นไข้เลือดออกเนี่ยเขาก็ต้องทำการถ่ายเลือดเนาะ ส่วนคุณลุงที่อยู่เตียงหนึ่งเนี่ย คุณอามเขาก็สังเกตเห็นว่า บางทีคุณลุงแกก็นอนอยู่ที่เตียงบ้างบางทีแกก็หายไปบ้าง ซึ่งตอนที่คุณลุงแกไม่อยู่เนี่ย คุณอามเขาก็คิดว่า คุณลุงเขาอาจจะไปเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวอะไรของเขาหรือเปล่าก็ไม่ได้คิดอะไร ส่วนเตียงทางขวามือเตียงที่สี่เนี่ย พอคุณอามเขาหันไปก็ เห็นว่าช่วงเช้าๆเนี่ยเขาจะชอบปิดผ้าม่านแล้วก็มีพวกญาติๆเนี่ยมานั่งคุยกันตามภาษาครอบครัวนะ ทีนี้พอมันตกกลางดึก ช่วงเวลาเดิมเลยประมาณสักห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนเนี่ย คุณอามเขาก็ได้ยินเสียงอีกแล้ว คือเสียงร้อง ฮือ ฮือ ไอ้บัส ไอ้บัส เรียกอยู่แบบเนี้ย คือในตอนนั้นเนี่ยบอกตรงๆเลยว่า ตัวคุณอามอ่ะเขาเริ่มที่จะกลัวแล้ว เพราะในช่วงเวลานั้นเนี่ยลองคิดดูดิว่าเป็นใครใครก็ต้องกลัวเนาะเพราะว่า มันเป็นสถานที่โรงพยาบาลนะ แล้วพอเรามารักษาตัวในห้องผู้ป่วยรวมแบบเนี้ย เราก็ไม่อยากเห็นว่าให้คนไข้คนไหนอ่ะมาเสียชีวิตในตอนที่เรานอนอยู่ในห้องนั้นถูกต้องไหม ตอนนั้นคุณอาร์มเขาก็เลยพยายามที่จะหาตัวช่วยลดความกลัวก็คือ หันไปมองทางคุณลุงเตียงหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะพูดคุยกับเขา แต่ว่าหันไปยังไม่ทันจะพูดอะไรเลยนะ ลุงแกก็พูดขึ้นมาก่อนเลยว่า เนี่ยแหละไอ้หนุ่ม ชีวิตคนเรามันไม่ยั่งยืนหรอก ถ้ามีชีวิตอยู่ก็ทำดีเอาไว้เยอะๆนะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะตายวันตายพรุ่งวันไหนก็ไม่รู้ บางทีเนี่ยความตายมันก็มาแบบเราไม่ทันได้ตั้งตัวเลย ซึ่งตอนนั้นน่ะตัวคุณอาร์มเขาก็ได้แต่รับฟังเอาไว้ แต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไร ก็แค่รับฟังไว้เฉยๆ ด้วยความที่ว่าตอนนั้นน่ะคุณอาร์มเขาก็กินยาเข้าไปเนาะ ด้วยฤทธิ์ของยาเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาอ่ะง่วงซึมจนเผลอหลับไป คืนนั้นก็ผ่านไป จนเช้ามาวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันเป็นวันที่รุ่นพี่คุณอาร์มเนี่ยเขากลับมาจากงานศพแม่ยายแล้ว ซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วล่ะว่า นอนรักษาตัวอยู่ที่ห้องพยาบาลห้องนี้ พอรุ่นพี่เขามาถึงโรงพยาบาลปุ๊บเขาก็รีบเดินเข้ามาหาคุณอาร์มทันที แล้วก็ถามว่า เออ อาร์มเป็นไงบ้าง อาการดีขึ้นหรือยัง คุณอาร์มเขาก็บอกว่า ตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้ว แล้วก็กินยาตามที่หมอสั่งอยู่ คิดว่าน่าจะอีกวันสองวันเนี่ย คุณหมอน่าจะให้กลับบ้านได้แล้วล่ะ แล้วพี่คนเนี้ยเขาก็ถามว่า เออ แล้วมานอนเนี่ย พ่อแม่ไม่ได้มานอนเฝ้าด้วยเหรอ คุณอาร์มเขาก็บอกว่า ไม่ได้มาหรอก ก็ตอนแรกเนี่ยคิดว่าพี่ทำงานอยู่ที่นี่ ใครจะไปรู้ล่ะว่าพี่ติดธุระจะต้องไปงานศพแม่ยาย พี่คนเนี้ยเขาก็เลยถามว่า แล้วเองนอนเนี่ยทั้งสี่คืนเนี่ย ไม่เหงาเหรอวะ คุณอามเขาก็บอกว่า ไอ้สองคืนแรกเนี่ย ผมก็เหงาเหมือนกันนั่นแหละ แต่หลังจากนั้นก็ดีหน่อย พอดีได้คุยกับคุณลุงเตียงข้างๆนี่แหละ ซึ่งตอนนั้นน่ะคุณอาร์มเขาก็หันไปมองทางเตียงคุณลุงเนี่ยนะ แต่ตอนนั้นน่ะคุณลุงแกก็ไม่ได้อยู่แล้ว แกไปไหนก็ไม่รู้ อาจจะไปเข้าห้องน้ำหรือไปทำธุระอะไรของแกเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้ รุ่นพี่คนนี้เขาก็บอกว่า เออ ก็ดีแล้ว อย่างน้อยก็ยังมีเพื่อนคุยจะได้ไม่เหงา เพราะช่วงเนี้ยพี่ไม่ค่อยได้เข้ามาตรวจห้องนี้เท่าไหร่นะ เพราะเวรพี่เนี่ยต้องไปดูอีกตึกหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าหมอเขาให้ออกจากโรงพยาบาลวันไหนเนี่ย ก็บอกพี่กันละกัน เดี๋ยวพี่มารับ พอพี่แกพูดจบปุ๊บ แกก็เดินออกจากห้องไป ช่วงเช้าภายในวันนั้นก็ผ่านไป จนมาตกถึงช่วงกลางดึก ก็เหมือนเดิม ช่วงเวลาเดิมเลยประมาณสักห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนเนี่ย คุณลุงที่อยู่เตียงฝั่งตรงข้ามเนี่ย แกก็เพ้อขึ้นมาอีกแล้ว ร้องฮือ ฮือ ไอ้บัตร ไอ้บัตร ร้องเรียกอยู่แบบเนี้ย เหมือนเดิมตลอดระยะเวลาทั้งสองคืน และยิ่งคืนสุดท้ายก่อนที่คุณอาร์มเขาจะออกจากโรงพยาบาลเนี่ย คุณลุงคนนี้แกเพ้อหนักกว่าทุกวันเลย คือวันเนี้ยแกร้องโวยวายแล้วก็ดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียงอะ จนพยาบาลเนี่ยต้องพากันรีบเข้ามาดู พอพยาบาลเข้ามาดูเนี่ยทางญาติๆเขาก็เข้ามาดูด้วย ตอนนั้นทางพยาบาลกับทางญาติๆของคุณลุงเนี่ยเขาก็คุยกัน ซึ่งคุณอาร์มเนี่ยเขาก็พยายามที่จะแอบฟังนะว่า พยาบาลเนี่ยเขาคุยว่าอะไรกัน ซึ่งที่คุณอาร์มเขาฟังมาแล้วจับใจความได้เนี่ยก็คือ คุณลุงคนเนี้ยก่อนที่แกจะเข้ามาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยแกไปงานชนวัว ซึ่งงานชนวัวเนี่ยมันเป็นประเพณีประจำจังหวัดของจังหวัดเพชรบุรีเนาะ ปรากฏว่าแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปงานชนวัวกับเพื่อนแกสองคน แล้ววันนั้นเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นก็คือ วัวเนี่ยมันหลุดมาแล้วก็วิ่งพุ่งชนมอเตอร์ไซค์แกอย่างจังเลย ซึ่งลองคิดดูดิวัวมันวิ่งมาเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่รถชนเลยเนาะ ไอตอนที่มันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยลุงคนนี้แกก็เป็นคนขับแล้วแกก็มีเพื่อนคนหนึ่งซ้อนมาด้วยชื่อว่าคุณลุงสมบัติ ก็คือชื่อที่แกชอบเพ้อเรียกบัตบัตบัตนั่นแหละก็คือลุงสมบัติ ปรากฏว่าตอนที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ย เพื่อนที่ชื่อสมบัติเนี่ย เขาได้เสียชีวิตลงไป แต่ว่าแกก็มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะ ส่วนคุณลุงคนเนี้ยแกเจ็บหนักเลยตั้งแต่ตอนอยู่บนที่เกิดเหตุละ คือขาหักแล้วก็ต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู ด่วน ซึ่งก่อนหน้านี้แกก็เข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู มาแล้วแต่พออาการมันพ้นขีดอันตรายเนี่ยเขาก็เลยย้ายมาอยู่ในห้องรวมนี่แหละ ส่วนคุณลุงที่ชื่อคุณสมบัติเนี่ย แกเหมือนจะช้ำใน ไม่มีร่องรอยการบาดแผลอะไรทั้งสิ้นเลยนะ หน้าตาเนี่ยใสสะอาดเลยแต่ว่ามันช้ำข้างใน แล้วก็เสียชีวิตลงไป สรุปแล้วก็คือในคืนนั้นเนี่ยตัวคุณอาร์มอ่ะเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเพราะว่าเตียงคุณลุงฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเพ้อตลอดทั้งวัน แต่ตัวคุณอาร์มเขาก็ อ่ะช่างมันไม่ได้อะไรเท่าไหร่ก็ คิดว่า คืนนี้มันเป็นคืนสุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยค่อยกลับไปนอนที่บ้านก็ได้ จนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยหมอเขาก็อนุญาตให้คุณอาร์มกลับบ้านได้ พยาบาลเขาก็เอาเอกสารมาให้คุณอาร์มเซ็นก่อนที่จะออกโรงพยาบาล ตอนนั้นตัวคุณอาร์มเขาก็เก็บข้าวเก็บของเก็บเสื้อผ้าที่อยู่ในล็อกเกอร์บนหัวเตียงคนไข้นะ ปรากฏว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย คุณลุงคนนี้ แกก็เพ้อดังลั่นขึ้นมาโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง ญาติๆเนี่ยก็รีบพาเรียกหมอกับพยาบาลเนี่ยมาดูเพราะว่าอาการเนี่ยมันหนักผิดปกติแล้ว พอคุณหมอเขาเห็นว่าอาการมันหนักผิดปกติเนี่ย เขาก็เลยให้พยาบาลน่ะเข็นเตียงคุณลุงคนนี้ไปที่ห้อง ไอ ซี ยู ทันที ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวคุณอาร์มเขาก็รอรุ่นพี่เนี่ยมารับเนาะ ตอนนั้นคุณอาร์มเขาก็บอกกับพี่คนนี้ว่าพี่พี่ยังไม่ต้องมารับผมก็ได้พี่ไปดูคนไข้ก่อนเถอะไปดูลุงแกก่อนเดี๋ยวผมรอได้ไม่เป็นไร พี่เขาก็บอกว่าเอองั้นแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มา รุ่นพี่คนเนี้ยก็เดินตามพยาบาลเนี่ยไปส่งคุณลุงที่ห้อง ไอ ซี ยู ปรากฏว่าพี่แกก็หายไปเป็นชั่วโมงเลย คุณอาร์มเขาก็ได้แต่นั่งรออยู่ในห้องผู้ป่วยเนี่ยสักพักหนึ่งแต่ว่าเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้ว ปรากฏว่าพอรอได้สักพักหนึ่งเนี่ย รุ่นพี่คนเนี้ยเขาก็วิ่งกลับมา และเขาก็บอกว่า อาร์ม คุณลุงคนนั้นน่ะแกเสียแล้วว่ะ ซึ่งอันเนี้ยผมขอเสริมนิดนึงนะครับว่า อาการของคนเพ้อเนี่ยมันเป็นอาการเหมือนคนที่กำลังใกล้จะไปจริงๆแล้วนะ เพราะโดยส่วนตัวเนี่ยผมเคยเจอมากับตัวคือคุณป้าผม ป้าผมเนี่ยก่อนที่แกจะเสียเนี่ยแกก็มีอาการเพ้อร้องฮือฮืออย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจริงหรือไม่จริงแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมเคยเจอมา อ่ะมาต่อกันดีกว่า พอคุณอาร์มเขารู้ว่าลุงแกเสียแล้วเนี่ยเขาก็แอบตกใจเนาะเพราะว่า คนเคยเห็นหน้ากันมาตั้ง สามสี่ วันน่ะ ต่อให้จะไม่เคยคุยกันก็ตามอ่ะแต่พอเห็นคนที่เคยเห็นหน้าเนี่ยเสียไปมันก็ใจเสียเนาะ แต่ก็โชคดีตรงที่ว่าคืนนี้คุณอาร์มเขาไม่ต้องนอนที่นี่แล้ว พอคุณอาร์มเขาลงมาจากห้องผู้ป่วยเนี่ยมารับยาเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ เขาก็ไปนั่งกินข้าวกัน ตอนที่นั่งกินข้าวเนี่ยเขาก็นั่งกินข้าวกับรุ่นพี่นี่แหละที่เป็นบุรุษพยาบาลนี่แหละ ตอนที่นั่งกินข้าวกันอยู่เนี่ยก็พูดคุยกันถึงเรื่องคุณลุงที่เพิ่งเสียไปนี่แหละ พี่เขาก็บอกว่า เออน่าสงสารคุณลุงคนนี้กันเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้แกก็เข้ามารักษาตัวพร้อมกับเพื่อนแกนั่นแหละ แต่ว่าเพื่อนแกเนี่ยเสียไปก่อนแล้วเพื่อนแกชื่อว่าลุงสมบัติที่อยู่เตียงแรกนี่แหละ ดีนะที่เองอะมาทีหลังก็เลยไม่เจอแก ซึ่งพอคุณอาร์มเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ย คุณอาร์มเขาก็ทำช้อนหลุดมือเลย คือเขาก็อึ้งไปแล้วก็บอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ พี่หมายความว่าไงไหนอธิบายให้ผมฟังอีกทีดิ ซึ่งรุ่นพี่คนนี้แกก็อธิบายมาเหมือนเดิมนั่นแหละก็คือ คุณลุงทั้งสองคนเนี่ยก็คือคุณลุงที่อยู่เตียงฝั่งตรงข้ามคุณอาร์มกับคุณลุงที่อยู่เตียงแรกเนี่ย แกเข้ามารักษาตัวพร้อมกัน แต่คนที่อยู่เตียงแรกเนี่ยแกเสียชีวิตไปก่อนแล้วแกชื่อว่า คุณลุงสมบัติ ซึ่งตอนนั้นน่ะรุ่นพี่คนนี้เขาก็ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าก่อนหน้านี้คุณอาร์มเขาได้ยินเสียงเพ้อที่ดังมาจากคุณลุงฝั่งตรงข้ามอ่ะ ที่แกเพ้อเรียกว่าบัตรบัตรบัตรเนี่ยมาตลอด สามสี่ วันเนี่ย พี่คนนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลย แต่สิ่งที่พี่เขาพูดมาเนี่ย มันตรงทุกอย่างเลยตอนเนี้ย นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่า คุณลุงที่อยู่เตียงแรกเนี่ย ตั้งแต่วันแรกที่คุณอาร์มเขาเข้ามารักษาตัวที่ห้องผู้ป่วยแห่งเนี้ย คุณลุงคนนั้นน่ะ แกไม่มีอยู่จริง เพราะแกเสียไปตั้งนานแล้ว แล้วตลอดระยะเวลาที่คุณอาร์มเขาคุยทั้งสี่คืนเนี่ย เขาคุยกับใคร ก็ถึงว่าอยู่ว่า เออ ทำไมคนไข้เตียงที่สี่เนี่ย ถึงชอบหันมามองทางคุณอาร์ม แล้วก็ทำสีหน้าแปลกๆ เหมือนงงๆอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราลองคิดในมุมมองของคนที่เป็นคนไข้เตียงที่สี่ดูนะว่า สมมุติเราหันไปเนี่ย แล้วเจอคนน่ะกำลังคุยคนเดียว หรือไม่ก็คุยกับอากาศอ่ะ มันก็ต้องงงทำหน้าแปลกเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะ เราก็คิดว่า เฮ้ย ไอคนนี้มันป่วยเป็นอะไรมาวะ มันป่วยเป็นโรคประสาทมาหรือเปล่า ทำไมถึงคุยคนเดียวอะไรประมาณนั้น ซึ่งพอคุณอาร์มเขารู้แบบนี้แล้วเนี่ย เขาก็ตกใจมากเนาะ จากนั้นเขาก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างตั้งแต่เขาเข้ามาอยู่ที่ห้องเนี้ย วันแรกคืนแรกเลยเนี่ย แล้วก็ได้พูดคุยกับคุณลุงเตียงหนึ่งเนี่ย เล่าทุกอย่างให้กับรุ่นพี่บุรุษพยาบาลคนเนี้ยฟัง แต่หลังจากนั้นมาเขาก็กลับบ้านมา พอหายดีเขาก็รีบไปทำบุญให้คุณลุงทั้งสองคนเลยเนาะ เพราะอย่างน้อยเนี่ย แกมาแกก็มาดี แกไม่ได้มาหลอก ไม่ได้มาแบบน่ากลัวเนี่ย แกมาพูดคุยทำให้คุณอาร์มเนี่ยเขาไม่เหงา มันก็มาดีเนาะ ไม่ได้มาร้าย แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยคุณอาร์มเขาก็ไม่ได้เคยเจออะไรอีกเลย แล้วก็ไม่ได้ฝันถึงคุณลุงคนนั้นด้วยนะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณอาร์มเขาได้ไปเจอมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนฟังมาจนจบแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่ อันนี้ผมก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวครั้งต่อไปที่ผมจะคัดแล้วก็นำมาเล่าให้ฟังกันอีก ยังไงก็ตามนะครับ ผมขอกำลังใจโดยการกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ